ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ที่จังหวัดนราธิวาสครับ ตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า
แค่ร้อน
ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
น้ำท่วมที่บ้านไหม
นะครับ ก็เกิดอุทกภัยน้ำท่วมหนักที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดใกล้เคียงและ
โอ้
อำเภอต่างๆนะครับ คิดว่า สี่สิบ ปี ในรอบ สี่สิบ ปี น้ำท่วมหนักมากเลยครับ เกิดความเสียหายให้กับสิ่งของ พืชเกษตรและที่สำคัญนะครับ บ้านเรือนได้รับความเสียหายอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน ก็เสียหายกันมากมายนะครับ เกิดความสูญเสียมากเลยครับ ถนนเส้นทางเอเชียจาก อำเภอหาดใหญ่สู่จังหวัดนราธิวาสนะครับ ตรงนี้เป็นซีก ขาเข้าของจังหวัดนราธิวาสก็เบี่ยงหนึ่งทางนะครับ ใช้ได้เส้นทางเดียวระยะ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ แต่เส้นทางหลักไม่มี การเสียหายนะครับ รถยังวิ่งผ่านได้ตลอดเวลา แต่ที่ และออกไปนอกอีกประมาณ
หนักมากที่สุดคือ
สามกิโลเมตรก็ที่
บ้านเรือนชาวบ้านบริเวณ
ตำบลลำพูนะครับ บ้านเรือนได้รับความเสียหายเมืองนราธิวาสก็น้ำไหลทะลัก
เขต เทศบาลเมือง แล้ว
อย่างรุนแรงใน
ตรงนี้เป็นบริเวณ
วันนี้นะครับ ครับขณะนี้เวลาก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ท้องฟ้ายังมืดครึ้มนะครับ ก็ประชาชนก็ออกมาดูเหตุการณ์นำรถออกมาเพื่อจะ หนีน้ำมานะครับ ไม่ให้ได้รับความเสียหายทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับ ก็น่าเห็นใจและ พวกเราก็ทีมงาน Film Channel ขอ ให้กำลังใจ ผู้ได้รับอุทกภัยครั้งนี้ครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ภัยเมตตาธรรม เจ้าหน้าที่อาสาทหาร ตำรวจนะครับ ช่วยกัน คนละมือคนละไม้เพื่อ ทยอย อพยพผู้ที่ติดอยู่ในบ้านนะครับ ระดับน้ำสูงขึ้นนะครับ ก็ออกทยอยมา อยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ ที่ ในเมืองเขตเทศบาลนะครับ และอบต.นะครับ ก็ช่วยกันค่อนข้างจะ หนาแน่นนะครับ ช่วงนี้ที่ได้รับประสบภัยติดติดอยู่ในบ้านนะครับ แต่ไม่ได้รับแจ้ง ความสูญเสีย จาก ชีวิตใดๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่รับแจ้งครับ ฝนก็กำลังครึ้มน้ำก็กำลังเชี่ยวนะครับ ขอเชิญท่านชมเหตุการณ์ต่อไปนะครับ บรรยากาศ รอบๆก็น่าเห็นใจนะครับ ชาวบ้านออกมาดูน้ำช่วยเหลือกันนะครับ ช่วงนี้อยู่ที่ เขตติดต่อเทศบาลเมืองนะครับ ระหว่างตำบลลำพู นะครับตำบลลำพู ติดต่อกับเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับ ระดับน้ำ สูงมากครับ ก็ดังที่แจ้งนะครับ ในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ เกิดเหตุการณ์น้ำท่วม รอบเมืองนราธิวาสเป็นเหตุอุทกภัยที่สูญเสีย ทรัพย์สิน เครื่องใช้ไฟฟ้า บ้านเรือน นะครับ เสียหายมากที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ผู้ที่ได้รับประสบภัยครั้งนี้ครับ ครับก็แจ้งเตือนครับผู้ที่ มีความเสี่ยงในการ จะถูกน้ำท่วม น้ำไหลหลาก น้ำ หลากจากเขานะครับ ขอให้ระมัดระวังอย่าประมาทโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศ และ เหตุการณ์ต่างๆ เพื่อจะได้ทราบและ ความสูญเสียจะน้อยลงนะครับ เพื่อเตรียมการล่วงหน้าครับ ขอบคุณครับ จากความปรารถนาดีจาก Film Channel นะครับ ขอให้ติดตาม คลิปต่อไปนะครับ เพื่อจะ รับ แจ้งทันเหตุการณ์ต่อไป สวัสดีครับ
ครับดูคนทำบุญนะครับหน้าตาอย่างสดใสไฟร้อนแรงขนาดไหนนะครับนี่ก็คือคุณเป็นศรีชูแสงนะครับผู้ใหญ่ใจดีของจังหวัดนราธิวาสของเรานะครับลงมือปรุงเองเป็นกุ๊กใหญ่เองนะครับวันนี้ก็ เป็นข้าวไข่เจียวแต่ไข่เจียวหรือว่าอะไรก็ตามครับตอนนี้ให้ถึงมือผู้ประสบภัยนะครับน้ำท่วมนราธิวาสก็ถือว่า ได้บุญกับทุกๆคนแล้วครับอานิสงส์ส่วนนี้ขอให้ ให้ทุกคนนะครับที่ประสบภัยอยู่ขณะนี้นะครับเมื่อสักครู่แจ้งมาล่าสุดนะครับที่ตำบลลำพูนะครับมีผู้หญิงหนึ่งคนนะครับติดอยู่ในบ้านออกจากบ้านไม่ได้นะครับ ก็ชื่อน้องแอนนะครับยังออกจากบ้านไม่ได้ก็คอยเรือไปรับแต่ น้องแอนก็บอกว่าให้รับผู้สูงอายุก่อนนะครับผู้สูงอายุก็ทยอยรับออกก่อนนะครับเขาเป็นคนทีหลังนะครับก็ ชมตอนต่อไปครับ สนับสนุน วัตถุอาหารสดนะครับ วันนี้ก็มาปรุงกันที่ เป็นข้าวไข่เจียวนะครับไข่ข้าวไข่เจียวก็อร่อยแน่นอนวันนี้ผู้ประสบอุทกภัยก็คอยท่านอยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ถึงมือท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ ที่กำลังคอยอยู่ที่มีความหวังได้เลยครับ มีกำลังคอยที่ จุดไหนบ้างครับพี่พี่ติ่งครับ สมาคมสมัครเล่นจังหวัดนราธิวาสคุณธีรยุทธ์เนื้ออ่อนมานะครับ พี่เป็ดครับ คุณธีรยุทธ์มามามาเยี่ยมชมครับอ่า
วันนี้น้องมีก็มาช่วยทอดแล้วนะ
ครับผมครับผม
นายกมาทอดนายกมีมาทอดแล้ว แล้วก็แล้วอ่าสโมสรวัดหลวง
อ๋อ
ให้มาหมื่นหนึ่ง
สโมสรลอตเตอรี่ก็มาด้วย
ค่ะสโมสรวัดหลวงให้มาหมื่นหนึ่ง
ครับโอ้โหครับ
ค่ะ แล้วก็เสี่ยหมูสมทบมาด้วยค่ะ
ครับเสี่ยหมู ครับโอเคครับ
หนึ่งหมื่นบาท
ตอนนี้วันนี้ได้กี่กล่องครับออกไป
หมดออกไปเจ็ดห้าเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
ครับอ่า
ยังไม่รวมอันนี้นะคะ
อ่าครับ
แต่นี้ที่มาเอาไปก็ไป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  บ้านไทยวัดร่อน
ครับ ครับผม
ลำพู แล้วก็ที่นั่งเรือออกไปนั้นเมตตาธรรมเอาไปให้ทหารพาออกไป
ครับ
เราไม่รู้ว่าไปเอาถึงตั้งนานแล้วแหละ
ถึงแน่นอนใช่ไหมครับ โอเคครับ
อันนั้นได้กินแล้วนะ
ครับ
ไปรถแรกไปรถแรกค่ะ
ครับเอาแบบเอาแบบร้อนๆเลย
แต่นี้ก็จะมาเอาไป อ่าสองร้อยแล้วก็เอาไปแถวลำพูลำพูหนักมาก
ครับครับ
แต่ว่าวัดบ้านไทยวัดร่อนก็หนักนะ ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับวันนี้ไม่ได้ตีแปดดาวด้วย
ครับสวัสดีครับผมในนามอดีตนายกสโมสรโรตารี่นราธิวาสนะครับ ในในปีนี้ทุกท่านคงทราบดีนะครับว่า จังหวัดนราธิวาส โดยเฉพาะทางภาคใต้นี่นราธิวาสนี่น้ำท่วมหนักมากนะครับหลายอำเภอนี่ น้ำท่วมสูง
โดยเฉพาะวันนี้ครับ
ฝนตกติดต่อกันมา สองสาม วันแล้วนะครับ วันนี้ทาง สโมสรโดยการนำของอดีตนายกเพ็ญศรีชูแสงนะครับ ท่านก็เล็งเห็น ภาพในไลน์ต่างๆก็สงสารชาวบ้านนะครับที่เดือดร้อนก็เลย ระดมพี่ๆน้องๆช่วยกันทำข้าวกล่อง พร้อมกับน้ำดื่มเพื่อแจกให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนนะครับจำนวน หนึ่งพัน กล่องนะครับในขั้นต้นนะครับ
แจ้งเพิ่มเติมเมื่อกี้ล่าสุด สองพัน แล้วครับ
เป็น สองพัน แล้วนะพรุ่งนี้เราจะทำต่ออีกวันนี้ทำไปแล้ว เกือบพันนะก็ให้มอบให้มูลนิธิเมตตาธรรมแล้วก็ตำรวจชุมชนสภ.เมืองนราธิวาสนำไปแจกจ่ายอยากจะทำบุญจะช่วยเหลือชาวบ้าน จะร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ในการทำข้าวกล่องอาจจะเป็นไข่น้ำก็ยินดีนะครับเสี่ยหมูนะก็ให้มาแล้วนะครับ แล้วก็พวก สโมสรโรตารี่ตอนบน หลายท่านนะครับก็ก็ให้เป็นเป็นเงินมาก็อยากจะช่วยนะครับแต่ก็ไม่มีกำลังทำ อนเพ็ญศรีก็สามารถทำได้ตรงนี้นะครับช่วยกันครับช่วยชาวบ้านขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับทุกท่านครับ
น้ำท่วมปักใต้ทั้งนารายจมหมดปีห้าบ้านนองรันทดน้ำท่วมทั่วหมดบ้านพัง ทนโยไม่ไหวขึ้นรถไฟไม่เสียตังค์นึกถึงพี่พอมีหวังเดินทางก้าวกรุงมุ่งงานหนัก น้องจนปีเอ้ยมีแต่เคยมาฝากน้ำมันท่วมลำบากไม่มีไรฝากปีเลย